มีลูกค้าเอาชุดมาแก้นะคะ เขาต้องการที่จะเก็บบ่าขึ้นนะคะ เพื่อให้ช่วงตัวเนี่ยมันยกขึ้นไปเนาะคืออันขอทำความเข้าใจกับเพื่อนๆในเพจก่อนนะคะ ถ้าหากว่าเข้ามาดูคลิปในเพจอันเนาะ อันนะคะจะเรียกตำแหน่งตรงนี้นะคะ เรียกว่าบ่านะคะ ถึงแม้ว่าบางคนจะมาคอมเมนต์ว่าตรงนี้เขาเรียกว่าไหล่ก็ตามเนาะ แต่ว่าถ้าในเพจของอันนะคะ อันจะเรียกตรงนี้ว่าบ่านะคะ ตรงนี้นะ เพราะว่ามันจะได้ไม่สับสน จะมีหลายเคสที่บางทีค่ะ เราแก้เนี่ย เราจะยกตำแหน่งตรงนี้ค่ะขึ้นไปนะคะ ยกตำแหน่งตรงนี้ขึ้นไป ตำแหน่งบ่าตรงนี้ค่ะ ต้องการยกขึ้นไป แล้วตำแหน่งของไหล่นะคะ ที่อันเรียกค่ะ คือตำแหน่งของหัวมุมตรงนี้นะคะ หัวมุมตรงนี้นะ เนี่ยค่ะ ตรงนี้เรียกว่าหัวไหล่นะคะ อันจะเรียกแบบนี้ขอทำความเข้าใจกับเพื่อนๆก่อนเนาะ อย่างเช่นบางทีค่ะ มีลูกค้าเอาเสื้อมาแก้แล้ว เวลาที่เขาใส่ค่ะ ไหล่มันตก ตำแหน่งหัวไหล่ตรงนี้นะคะ ของตัวแขนมันไม่อยู่ตำแหน่งของตัวผู้ใส่ เราจะไม่ต้องเก็บไหล่ขึ้นไปนะคะ ตรงนี้นะ เก็บไหล่ตรงนี้ขึ้นมา ตรงนี้ค่ะ วาดขึ้นมาของตำแหน่งตรงนี้นะคะ จะเป็นแบบนี้ อันนี้อันจะเรียกว่าเก็บไหล่ขึ้นไปหรือว่าแก้ไหล่ตกนะคะ แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่จะยกขึ้นไปทั้งแถบแบบนี้ อันจะเรียกตำแหน่งตรงนี้ว่าบ่าเนาะ อันนี้ขอทำความเข้าใจกันก่อน เพราะอันเห็นมีคอมเมนต์นึงนะคะ มาบอกอันว่าอันเรียกผิดนะคะ ไม่เป็นไรค่ะ เพื่อนๆจะเข้าใจไงก็แล้วแต่แต่ขอให้แค่รู้ว่าถ้าเกิดอันเรียกตรงนี้มันคือตำแหน่งบ่าที่เราต้องการยกขึ้นเนาะ คือตัวนี้ค่ะเป็นงานของลูกค้าที่เขาเอามาแก้นะคะ คือความต้องการของเขาค่ะ เขาต้องการจะยกตำแหน่งบ่าตรงนี้นะคะขึ้นไปนะคะต้องบอกแบบนี้ถึงแม้อันนี้นะคะจะเป็นชุดเดรสก็ตาม ถ้าหากว่าลูกค้าเป็นคนตัวเล็กนะคะ ช่วงตัวสั้นเราจะมีปัญหาเวลาที่ใส่อะค่ะตำแหน่งทุกอย่างอะมันจะไม่อยู่ในสัดส่วนของตัวผู้ใส่ ตำแหน่งเอวของชุดก็จะอยู่ต่ำกว่าตัวผู้ใส่นะคะ คือทุกอย่างมันจะไม่ได้มาตรฐานตอนที่เราใส่อะฉะนั้นนะคะ ถ้าเมื่อไหร่ที่เรายกบ่าตรงนี้ขึ้นไปนะคะ ทุกอย่างมันจะขยับขึ้นไปแล้วทรงมันก็จะออกมาโอเคมากๆนะคะ อย่างตัวนี้ตอนที่เขาใส่อะค่ะ ด้วยความที่อย่างที่อันบอกเนาะว่าตำแหน่งของเอวก็ไม่อยู่ในสัดส่วนของตัวผู้ใส่ แล้วก็วงแขนนะคะที่ใส่เนี่ยมันกว้างนะคะ มันกว้างกว่าตัวผู้ใส่ ฉะนั้นนะพอเวลาที่เรายกบ่าตรงนี้ขึ้นไปนะคะ ถือว่าตอบโจทย์แก้ไขได้เลยนะคะ แต่ตัวนี้เพื่อนๆสังเกตดูมันจะมีคอเสื้อด้วยเห็นไหมคะ ที่เป็นคอปกแบบนี้ วิธีการแก้นะคะ ก็อันดับแรกค่ะ ให้เราวิเคราะห์งานแบบนี้ ในการแก้เนี่ยเราจะยกบ่าตรงนี้ขึ้นไปใช่ไหมคะ ทั้งสองข้างเนาะ เราจะยกบ่าตรงนี้ขึ้นไป ทีนี้ที่มันติดค่ะ ก็คือติดส่วนของคอเสื้อตรงนี้นะคะ ให้เราเลาะคอออกค่ะ แต่ว่าไม่ต้องเลาะออกทั้งหมดนะคะ เลาะแค่ส่วนของด้านหลังนะคะ ตรงนี้นะเหลือแค่ตรงนี้ไว้ค่ะทุกคนเนี่ย เหลือแค่ตำแหน่งแค่ตรงนี้ไว้เนี่ย เหลือแค่คอตรงนี้เอง เนี่ยให้เหลือแค่คอตรงนี้ ที่เหลือนะคะ ยกออกมาก่อน ที่เหลือนะคะเลาะค่ะ เลาะรอบคอแยกออกมานะคะ มันก็จะได้หน้าตาเป็นแบบนี้ เดี๋ยวขอวาดให้เพื่อนๆดูก่อนเนาะ พอเราค่ะยก พอหลังจากที่เราเลาะเสร็จนะคะ คอมันก็จะถูกแยกมาแบบนี้นะทุกคน ให้เห็นเป็นภาพคร่าวๆเนาะ เดี๋ยววาดยังไงดี ให้เห็นคอถูกแยกมาแบบนี้แล้วกันนะคะ แล้วก็ของเดิมเนี่ยคอมันก็จะเป็นคอแบบนี้นะคะ เดี๋ยวนะอันดูภาพในจอก่อน โอเค เพื่อนๆมองภาพ <laughs> ให้ออกแล้วกันนะคะ โอเค พอหลังจากที่เรานะคะเลาะคอแยกจากข้างหลังเนาะ แต่ว่าเหลือแค่ติ่งๆตรงนี้ไว้นะคะ ตรงข้างหน้าไม่ต้องเลาะออกนะ แล้วก็จากนั้นค่ะ ตรงนี้บริเวณตรงนี้นะคะ ที่เราจะเก็บก็คือตำแหน่งของตรงนี้นะคะ ที่เราจะเก็บให้ต่ำลงมา ส่วนของตัวนี้ค่ะ ของเดิมเนี่ยเขามีเป็นผ้ากุ้นนะคะ อันก็จะแยกออกมาก่อน นี่นะคะ ด้านในตรงนี้เขาจะมีผ้าขอบกุ้นก่อน อันก็แยกขอบกุ้นออกมานะคะ แล้วก็จากนั้นค่ะ เก็บบ่าตรงนี้นะคะ วัดลงมา ตัวนี้ลูกค้าเก็บบ่านะคะ อยู่ที่ 1.2 นิ้วนะคะ ค่อนข้างเยอะเหมือนกัน 1 นิ้วกว่านะคะนี่ค่ะ ก็เก็บบ่าก่อน พอหลังจากเก็บบ่าตรงนี้เรียบร้อยแล้วนะคะ ตัวนี้สิ่งที่ลูกค้าต้องการแก้อีกหนึ่งอย่างก็คือ เขาค่ะต้องการเจียนนะคะ หัวไหล่ตรงนี้ค่ะ เข้ามานิดนึงค่ะ เพราะว่าตอนที่ใส่อะค่ะ รู้สึกว่ามันล้ำออกไปเยอะเกินนะคะ ก็ทำการตัดคว้านตรงนี้นะคะ พอหลังจากตัดคว้านเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ก็จะได้แบบนี้นะคะ ส่วนน้องแขนเนี่ย พอหลังจากอันคว้านเสร็จค่ะ ส่วนที่เป็นผ้ากุ้นตรงนี้อันก็เย็บนะคะ กลับไปเหมือนเดิม เย็บตรงนี้ค่ะ กลับเข้าไปเหมือนเดิม แล้วก็ เย็บตลบกลับเข้าไปแล้วก็เดินเส้นเย็บนะคะ ขอบกุ้นมันก็จะอยู่ข้างในตรงนี้ค่ะ อันนี้คือแขนจบไปเนาะ แล้วก็มาส่วนของคอเสื้อบ้าง คอเสื้อเนี่ยค่ะ ด้วยความที่พอเราเนี่ย ขยับ ส่วนของคอตรงนี้ลงมาเพื่อนๆเห็นไหม วงรอบของตรงนี้ค่ะ มันจะมีความเล็กแล้วก็แคบกว่าเดิมนะคะ คอเสื้อมันจะอยู่ตามตำแหน่งตรงนี้ทุกคนนี่นะ คอเสื้อหลังก็จะอยู่ประมาณนี้ นะคะ วิธีการที่อันทำค่ะ ก็คืออันน่ะทำการตัดคว้านนะคะ นี่อันก็ทำการตัดคว้าน คอด้านหลังด้วยค่ะ ก็ทำการตัดคว้านให้ต่ำลงมา แบบนี้ นี่นะเพื่อนๆสังเกตดูจากภาพ เนี่ยค่ะ ถ้ามองจากฝั่งด้านขวาเนี่ยจะเห็นชัดเลย นะคะ นี่นะ คอหลังก็จะอยู่ประมาณนี้ อันนี้คือคอหน้าตรงนี้นะคะ เราก็ทำการตัดคว้านให้มันกว้างเลย คือด้วยความที่ตัวเนี้ยด้วย เขาจะมีการปักนะคะ เป็นปักมา เป็นปักแล้วก็เป็นการแบบเจาะหมุดอะค่ะ ตรงนี้อันไม่สามารถที่จะแบบ ผ่าตรงนี้แล้วก็แก้คอตรงนี้ค่ะ ให้มันเล็กลง ฉะนั้นก็เป็นอีกเคสหนึ่งที่อันนะคะทำการตัดคว้านตรงนี้นะคะ เพื่อให้คอเนี่ยมันกว้างเท่ากันกับของเดิม เพื่อที่จะเย็บคอนะคะ กลับเข้าไปเหมือนเดิมได้นะคะ ก็พอหลังจากที่เราทำการตัดคว้านเสร็จเรียบร้อยนะคะ ก็เอาคอค่ะเย็บประกบกลับเข้าไปเหมือนเดิมนะคะ เดี๋ยวอันขอวาดให้ดูแค่ฝั่งเดียวเนาะ คอก็จะเป็นแบบนี้นะคะ นี่ค่ะ คอด้านนอกที่เราเห็นนะคะ ก็จะเป็นแบบนี้ก็จะต่ำลงมา เรียบร้อยค่ะ แค่นี้เลยนะคะ เวลาที่แก้งานทุกครั้งค่ะ ให้ดูจากโครงสร้างของเดิมว่าของเดิมเนี้ยมาแบบไหนนะคะ ประมาณนี้นะคะทุกคน ตัวนี้อันก็แก้ประมาณนี้แหละ เวลาที่แก้อย่างที่บอกไปอะค่ะ มันก็จะมีขั้นตอนของมันว่าขั้นตอน1 2 3แบบไหนเนาะ เวลาที่เราทำเราจะได้แบบไม่สับสน แล้วก็งานออกมาเนี่ยค่ะ มันจะไม่แก้เยอะอะทุกคน ถ้าหากเรารู้หลักอะนะ คือตอนแรกๆอะที่อันทำมันก็แบบโหเห็นอะไรที่มันจุดเกี่ยวข้องกันอันก็เลาะออกแทบหมดเลย แต่พอเรานะคะ เริ่มมีประสบการณ์ พอเราแบบทำงานเจองานมามากๆนะคะ เราก็จะเริ่มรู้หลักแล้วว่าอ๋อฉันจะต้องเลาะแค่เท่าที่จำเป็น อันมักจะบอกนักเรียนเสมอนะคะ ว่าเวลาที่แก้งานทุกครั้งอะเราจะต้องเลาะเท่าที่จำเป็นเท่านั้นเนาะ อันนี้ก็ แก้ก็จะประมาณนี้ค่ะ เดี๋ยวเอาภาพหลังแก้มาให้ดูนะคะเนี่ยค่ะ หลังแก้เสร็จก็จะได้แบบนี้เลยนะคะ ก่อนแก้เป็นแบบนี้นะคะ แล้วก็หลังแก้ค่ะได้หน้าตาแบบนี้เลยนะคะ ก็เพื่อนๆเอาไปปรับใช้กันนะคะ นี่ก็จะเป็นอีกเทคนิคหนึ่งค่ะที่น่าจะเป็นประโยชน์สำหรับคนที่เจอโจทย์ลักษณะแบบนี้ก็เอาไปปรับใช้ค่ะ